กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวอรวรรณ เหลื่อมการ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิษฐา อินเทศ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกระมลวรรณ ศรีนุ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่องตู้ฟักไข่พอเพียง เนื่องในอำเภอคีรีมาศมีเกษตรกรเป็นจำนวนมาก ปัญหาที่พบแม่ไก่ฟักไข่แล้วเกิดการเน่าเสีย ยกตัวอย่างเช่น ในฤดูร้อนมีอุณหภูมิสูง ทำให้ไข่ไก่ให้ไข่ไก่เน่าเสียเป็นจำนวนมาก พวกเราจึงดัดแปลง หาทางแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการเลียนแบบธรรมชาติของแม่ไก่ ซึ่งพบกับตู้ฟักไข่อัตโนมัติ แต่ตู้ฟักไข่อัตโนมัติมีราคาสูง ไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในครัวเรือน พวกเราจึงคิดค้นตู้ฟักไข่พอเพียง เพื่อควบคุมอุณหภูมิความชื้น และมีระบบกลับไข่อัตโนมัติ โดยใช้ความรู้ที่ศึกษาวงจรไฟฟ้ามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนและสังคมค่ะ
มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างตู้ฟักไข่อัตโนมัติ สอง เพื่อลดต้นทุนในการซื้อตู้ฟักไข่ที่มีราคาแพง สาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฟักไข่ออกเป็นตัว ดีมากกว่าแม่ไก่ฟักเอง สี่ เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้าเมื่อเทียบกับเครื่องฟักไข่ขนาดเดียวกัน
แนวคิดและหลักการในการสร้างตู้ฟักไข่พอเพียง ตู้ฟักไข่พอเพียง มีส่วนประกอบทั้งหมดสองส่วนคือ ส่วนของอุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิ อุปกรณ์ชุดกลับไข่ หลักการทำงาน คือเมื่อเปิดใช้งานตู้ฟักไข่ การควบคุมการทำงานจะใช้อุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมการทำงานของหลอดไฟ โดยตั้งอุณหภูมิไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา เมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา หลอดไฟจะติดและเมื่อหลอดไฟติดพร้อมการทำงานของพัดลม เมื่ออุณหภูมิถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ชุดอุปกรณ์ควบคุมการทำงานก็จะตัดการทำงาน เราจะกลับไข่วันละ แปด ครั้ง ครั้งละ ห้า นาที เพื่อให้เชื้อของไข่มีการเกิดใกล้เคียงกับธรรมชาติ
ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง กล่องโฟมขนาด สามสิบ กิโลกรัม สอง อุปกรณ์วัดอุณหภูมิ สาม ตะแกรงเหล็กนะคะ สี่ พัดลมระบาย ห้า หลอดไส้นะคะ หก อุปกรณ์ตั้งเวลา เจ็ด มอเตอร์เกียร์ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการลงมือทำนะคะ เราก็จะเจาะด้านข้างนี้นะคะ เพื่อใส่มอเตอร์เกียร์นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับแผงตะแกรงเหล็กด้านในค่ะ แล้วเราก็จะติดตั้งเครื่องตั้งเวลานะคะ ให้ทำงานทุกๆสามชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะติดตั้งเครื่องควบคุมอุณหภูมินะคะ เราก็จะทำการติดตั้งหลอดไฟอันดับต่อไปค่ะ ติดตั้งหลอดไฟไว้จำนวนสองหลอดนะคะ แล้วก็พัดลมเพื่อระบายอากาศค่ะ และตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดอุณหภูมินะคะ ค่ะ การทำงานนะคะ ดูที่ตัวควบคุมอุณหภูมินะคะ ถ้าต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะคะ ระบบไฟกับพัดลมจะทำงานอัตโนมัติค่ะ แต่เมื่อตัวควบคุมอุณหภูมิเกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ระบบไฟกับพัดลมก็จะตัดอัตโนมัติค่ะ ค่ะ เมื่อถึงเวลาที่ระบบไข่ ระบบกับไข่ทำงานนะคะ ตัวมอเตอร์ก็จะทำงานทำให้แผงตะแกรงเหล็กเคลื่อนที่ค่ะ ทำให้สามารถกลิ้งไข่ไปมาเนี่ยค่ะ เพื่อให้เชื้อของไข่นะคะ ผสมกันง่ายขึ้นค่ะ ทำให้เกิดออกมาเป็นตัวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ผลการทดลองนะคะ เราจะได้ตู้ฟักไข่ที่มีราคาถูกกว่า ซึ่งตู้ฟักไข่ทั่วไปจะมีราคาที่อยู่ที่ สี่พัน ถึง แปดพัน บาทนะคะ แต่ของเราราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนะคะ ค่ะ ต่อไปคือเราจะได้ตู้ตู้ฟักไข่ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าการที่แม่ไก่ฟักเองค่ะ โดยเราได้ทำการทดลองจากไข่จำนวน สิบ ฟองนะคะ คือให้แม่ไก่ฟักเองกับการทดลองใช้ตู้ฟักไข่พอเพียงของเรานะคะ ซึ่งเราทดลองแล้วจะเห็นได้ว่าตู้ฟักไข่พอเพียงของเรานะคะ มีเปอร์เซ็นต์การฟักตัวออกดีกว่าการที่แม่ไก่ฟักเองถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การใช้พลังงานไฟฟ้าเมื่อเทียบกับตู้ฟักไข่ทั่วทั่วไปโดยใช้ที่ใช้กล่องพลาสติกนะคะ จะเห็นได้ว่าตู้ฟักไข่พอเพียงที่ทำมาจากกล่องโฟมของเรานะคะ มีความถี่ในการทำงานน้อยกว่าตู้ฟักไข่ทั่วไปที่ใช้กล่องพลาสติกถึงสองเท่าค่ะ ค่ะ จากผลการทดลองนะคะ เราจะสรุปได้ว่า จะได้ตู้ฟักไข่พอเพียงที่มีราคาถูก มีอัตราการฟักที่ดี และประหยัดพลังงานไฟฟ้าค่ะ ค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>